กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ หกพันสองร้อยสามสิบ คนนะฮะจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย สองร้อยเก้าสิบสี่ คน แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คืออยู่ด้านนอกเนี่ยละคุณ วันนี้ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบหก คนก็สูงนะฮะและเราก็มีโอกาสที่จะเห็นแตะไปถึง ห้า หลักด้วยซ้ำไป ในเร็วๆวันนี้ละคุณนะเพราะมันเป็นการตรวจเชิงรุกที่มันมีขีดจำกัด แต่แต่ความเป็นจริงอ่ะจำนวนผู้ติดเชื้อมันมากกว่าที่แจ้งมา คุณนึกออกไหมก็คือมีผู้ติดเชื้อที่ยังไม่ได้รับการตรวจเนี่ยอีกเยอะอ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระวัง ก็ต้องระวังนะมาถึงจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ท่าน นะฮะก็ก็สูงอยู่เหมือนเดิมแบบคุณสูงอยู่นะฮะมันก็สวิงขึ้นสวิงลงอยู่อย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องทำใจนะว่าต่อจากนี้เราจะเห็นจำนวนผู้ป่วยที่สูงขึ้น และก็ผู้เสียชีวิตที่สูงขึ้น ผู้ป่วยที่มีอาการหนักและเข้า ไอ ซี ยู ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยก็เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับสภาพมันเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นนโยบายอะไรที่มันจะลดจำนวนผู้ติดเชื้อลง มีแต่การรอฉีดวัคซีน วัคซีนเนี่ยก็มายังทุลักทุเลอยู่นะ แอสตราเซเนกาเนี่ยบอกว่าจะส่งให้เราเนี่ยภายในปีเดียวเนี่ยหกสิบเอ็ดล้านโดส ก็คือทำสัญญากันไว้ แต่ แต่ไม่ได้บอกว่าเดือนหนึ่งจะส่งให้เท่าไหร่ แต่ปีหนึ่งคุณต้องส่งให้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดส แต่ล่าสุดมีข่าวคร่าวๆว่าเขาสามารถ max ให้เราได้เต็มที่เนี่ยคือเดือนละ ห้าถึงหก ล้านโดส มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากจากนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาวัคซีนทางเลือกสำคัญและจำเป็น ซึ่งจะต้องไม่ใช้ชิโนแวค ชิโนแวคเนี่ยมันสามารถสร้างภูมิให้คุณได้ในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้สามารถสร้างภูมิที่ดีได้ให้กับพวกคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะฉีดวัคซีนทั้งทีเอาให้มันดีก็ต้องดีไปเลย สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่มันดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันเนี่ยผมกราบวิงวอนนะผมกราบขอเลยก็ได้ สิ่งที่เราต้องพึงกระทำกันตอนนี้เราต้องคิดว่าเราเป็นผู้ป่วยแบบเขียวทิพย์ เขียวทิพย์นี่คืออะไรคุณนะผู้ป่วยระดับสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการไม่มีการแสดงอาการอะไรทั้งสิ้น เหมือนคุณเป็นพาหะนำเชื้อ เพราะฉะนั้นคุณจงพึงระลึกไว้ว่าคุณเป็นผู้ป่วยเขียวทิพย์ นะการจะไปพบปะเจอใครคุณต้องระวังว่าคนอื่นเขาจะติดเชื้อจากคุณไหม ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องระวังคนอื่นเช่นกันเหมือนกัน ระวังคนอื่นมาติดเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากให้คิดอย่างนี้สองมุมนะมันจะได้โปรเทคตัวเราเองได้ดีที่สุดนะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับนะฮะรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะฮะขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดเชื้อปลอดภัยครับผมครับ